สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางพระเอกลิเกกับทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC สุดช็อก หมอลำสาวรำคาญใจ ไล่พระเอกลิเกหนี แต่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ป๊าดพี่น้องแม่นเกิดเหตุการณ์นี้อย่างน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้เนาะครับเมื่อวานนะครับก็ได้มีการออกมาเปิดเผยคลิปนะครับที่ทาง พระเอกลิเกกับทางหมอลำสาวนะครับ เพิ่นได้มีการออกมาไล่นะครับผมขายนะครับขายครีมกันแดดเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แต่กับมีบางช่วงบางตอนนะครับ ทางหมอลำสาวนะครับ เพิ่นก็ได้มีการเปิดใจนะครับ บอกว่า เวลาผิดกัน เวลาทะเลาะกันหรือบางงอนกันนะครับนางเอกนะครับอ่าขออภัยครับ หมอลำสาวนะครับสิไล่พระเอกลิเกหนีเลยนะครับนะครับ ผมสิไล่หนีเลยเพราะว่ารำคาญประมาณเนี่ยครับพี่น้องแต่นะครับ พระเอกลิเกนี่สิบ่ยอมหนีไปใส่นะครับ ความดีของเขาก็คือว่าถึงสิไล่หนีกะบ่ยอมหนีนะครับ แล้วบัดที่นี่พอทางหมอลำสาวเพิ่นรำคาญเพิ่นสิย่างหนี พระเอกลิเกก็สิดึงไว้ครับพี่น้องเพิ่นว่าจังซั่นเด้ครับ บอกว่าก็สิดึงไว้บ่ยอมให้ไปไสอันนี้คือข้อดีของเขาว่าซั่นครับก็คือว่าพระเอกลิเกนะครับบ่ยอมหนีไปไสสิอยู่ข้างเพิ่นประมาณเนี่ยครับพี่น้องแล้วนะครับ เวลาที่บอกว่าจะกลับไปนอนบ้าน หมายถึงว่าพระเอกลิเกสิไปนอนบ้านนั่นเสียครับ ไม่เกิน สามสิบ นาที จะมีข้อความส่งมาว่า นอนไม่หลับ <laughs> ว่าซั่นเด้ครับพี่น้องก็คือว่าง่ายๆพระเอกลิเกบ่ได้อยู่ใกล้เพิ่นก็เลยนอนบ่หลับประมาณเนี่ยครับเรียกง่ายๆว่าอวยฉ่ำเลยอวยสามีฉ่ำเลยอวยพระเอกลิเกฉ่ำเลยนะครับเพิ่นก็บอกข้อดีนั่นแหละครับพี่น้องประมาณนี้นะครับ เพราะว่าทางเพจสบายดีแซบเพิ่นก็ได้เอา คลิปนี้มาลงนะครับ ผ่านเพจสบายดีแซบนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ผัวใครใครก็ว่าดีเด้อ แต่อย่าเลิกกันนะนะครับผัวที่แสนดีมากแม่นะครับ หลังจากนั้นพอ FC เห็นคลิปนะครับ แน่นอนละครับหลายๆท่านนะครับ ถึงกับช็อกช็อกในที่นี่ก็คือว่าป๊าดคือมั่นอกมั่นใจคักแท้ว่าเขาบ่กล้าหนีไปไสนะครับ คือสีว่าเจ้าของคักแท้ประมาณนี้นะครับ FC บางท่านบางคนบอกว่า กะเขาสิหนีเฮ็ดหยังล่ะในเมื่ออูเขาอูน้ำอูเงินอูทองเขาอยู่นี่เขาบ่หนีดอกลองบ่มีเงินลองบ่มีมันนี่เบิ่งนะครับ เขาสิอยากมาอยู่ใกล้บ่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพี่ๆน้องๆฟังแล้วต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเด้อครับผม อันนี้เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนแค่นั้นนะครับ FC ท่านแรกบอกว่า ทุกคลิปจะต้องมีเรื่องผัวมาเล่า ปัญญาอ่อนชิบหาย อวยอยู่นั่นแหละ เหมือนคนไม่เคยมีนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาบอกว่า ร้องมันนี่บ่มีเบิงนะครับย่างกายเขาสิแลบอนะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ไปได้ไง อู่ข้าวอู่น้ำ อู่เงินอู่ทองนะครับ ไปก็เตะฝุ่นสินะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้บอกว่า ไอ้บวมบวมจะเดินหนีเพื่ออะไร เพราะยังกอบโกยเงินยังไม่หมด ยังไม่พอ รถก็ยังผ่อนอยู่ ถ้าหนีไปแล้ว ใครจะผ่อนค่างวดรถล่ะนะครับ ของแบรนด์เนมก็ยังได้ไม่ครบที่เคยฝันไว้ บ้านที่ดินก็ยังไม่โอนให้เลยนะครับ แล้วเขาสิหนีเฮ็ดหยังไล่หนีเขาก็บ่หนีแล้วประมาณนี้เนาะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของ เอฟ ซี บางท่านบางคนนะครับ หมอลำสาวเวลาทะเลาะกันนะครับ ก็จะรำคาญใจ ก็จะไล่พระเอกลิเกหนี แต่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ พระเอกลิเกไม่ยอมหนีนะครับ ก็จะมาอยู่ใกล้ๆ ถึงแม้ว่าจะเดินหนีก็จะดึงมือไว้ไม่ให้หนีไปไหน ประมาณนี้นะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะ คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ